สวัสดีครับ ultimaterayong ดอท คอม นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนพัดลม Acer Aspire ห้าเจ็ดห้าศูนย์ กันนะครับ ก่อนอื่นครับ แกะน็อตทั้งหมดของตัวเครื่องครับด้านหลังครับ ปลด ซี ดี ออกนะครับ ปลดฮาร์ดดิสก์ออกด้วยนะครับ รุ่นนี้น็อตจะเยอะนิดนึงนะครับ ครับผมฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้อยู่กันนานๆ แล้วก็ถ้าเรามีคลิปใหม่ การแกะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เปลี่ยน ซี ดี รอม เปลี่ยนแรม เปลี่ยน SSD นะครับ เราจะลงให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ทุกรุ่นนะครับ อันนี้เป็นงานหน้าร้านนะครับที่เราทำแล้วเราก็เอามาแกะโชว์ให้ดูนะครับ อ่าแล้วเปลี่ยนคีย์บอร์ดแกะคีย์บอร์ดออกนะครับ อ่า ค่อยๆแงะนะครับ ข้างบนจะมีล็อกอยู่นิดนึง อ่า แงะออกแล้วก็ค่อยยกครับ ยกช้าๆ เพราะสายแพรบางตัวมันสั้นมาก มันจะตึง ครับ มีน็อตอยู่อีกชุดหนึ่งนะครับ แกะน็อตออกทั้งหมดนะครับ อ่า มีสายแพร power แล้วก็สายแพรชาร์จแพ็กนะครับ ถอดออกด้วยนะครับ ครับ ใช้บัตรกรีดออกครับ อันนี้เราก็จะรื้อ อ่า ตัวเมนบอร์ดออกนะครับ ติด wireless ด้วยนะครับ รุ่นนี้ต้องปลด wireless เพราะว่าจะมีสายพาดอยู่ขาวๆด้านซ้ายครับ จะมีน็อตอยู่ สองสาม ตัวครับ แล้วก็ แพรจอ สายลำโพง แกะออกให้หมดครับ สาย ยู เอส บี ด้านข้าง ครับค่อยๆยกออกมานะครับ เพราะมันจะติด วี จี เอ นิดนึงด้านซ้าย ครับ อันนี้เมื่อกี้เป็น ดี ซี port นะครับ ถอดมาได้แล้ว คราวนี้เราก็จะถอดพัดลมกัน ปลดน็อตครับ ถอดน็อตชิปการ์ดจอนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ออกนะครับ เพื่อจะยกพัดลมออกได้นะครับ ค่อยๆยกนะครับ มันจะติดนิดนึง แรงหนืดของซิลิโคนครับ อันนี้ก็ปลดพัดลมมาดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่จริงๆก็ไม่มีอะไรครับ จับเปลี่ยนอย่างเดียวครับอ่าครับไม่ใช่ว่าลมจะไม่ค่อยหมุนนะครับ มันจะฝืดทำความสะอาดก็จะใช้ได้ไม่นานครับ เดือนสองเดือนก็จะเป็นอีก ฉะนั้นเปลี่ยนดีที่สุดครับ แกะซิลิโคนออกก็เช็ดซิลิโคนเก่าออกให้หมดนะครับ เพราะซิลิโคนเก่าบางตัวแข็งมากทำให้ซิงก์กับตัวชิปอะครับแปะกันไม่สนิท ฉะนั้นเราลบความสะอาดซิลิโคนแข็งออกนะครับ แล้วใส่ซิลิโคนใหม่เพื่อการระบายความร้อนได้ดีขึ้น แล้วก็ถือว่าการเปลี่ยนซิลิโคนครับ เพราะว่าซิลิโคนเก่ามันหมดสภาพแล้ว ครับอันนี้ก็ค่อยๆใส่คืนครับ ค่อยๆแปะลงไปนะครับ ดูตำแหน่งน็อตไว้แล้วก็แปะลงไป ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ Subscribe Ultimate ระยองนะครับ ขายซ่อมอุปกรณ์โน้ตบุ๊ก MacBook คีย์บอร์ด อะแดปเตอร์ แบตเตอรี่นะครับ สั่งผ่านเว็บได้นะครับ อ่าครับอย่าลืมเสียบนะครับ สายที่แกะออกมาทุกเส้นนะครับ ต้องเสียบคืนนะครับ ไม่งั้นจะได้แกะเครื่องรอบสองนะครับ จัดสายให้ดีครับ ดูตำแหน่งแล้วก็เอาบอร์ดวางคืนที่ตำแหน่งเดิม อย่าลืม ดี ซี port ครับ เพราะต้องหงายเครื่องนี่ครับ อ่า ส่วนอื่นๆก็จะอยู่ด้านบนนะครับ ก็ยึดเมนบอร์ดก่อน แล้วก็ค่อยไล่ใส่สายทุกเส้นนะครับ ดูดีๆนะครับ ครับผมสายที่มันไหนที่มันเคลื่อนไหวนะครับ เอาข้อเทปแปะนิดนึงนะครับ ข้อเทปคุณภาพดีหน่อยนะครับ ไม่งั้นพักเดียวมันก็จะหลุดนะครับ ครับอันนี้ใส่สายครบหมดแล้วก็ยึด body คืนครับ ใส่น็อต แล้วก็อย่าลืมสายแพร power กับสายแพร touchpad นะครับ สายแพร power นะครับ แล้วก็ touchpad ครับ อันนี้ก็ไวเลสครับ ครับผม อีกครั้งนึงนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ มีอะไรก็โทรเข้ามาสอบถาม หรือตามช่องทางที่เราไว้ใต้ลิงก์นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไลน์หรือเบอร์โทร ครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ